เริ่มเรื่องมาก็มีนักปราชญ์คนหนึ่งกำลังสู้กับมังกรอยู่ เขาก็ได้จัดการมังกรลงจนไม่เหลือซาก ถึงเขาจะจัดการมังกรลงได้ เขาก็ไม่พอใจ เพราะว่าตาเวทของนักปราชญ์คนนี้มีถึงขีดจำกัดแล้ว เขาก็เลยได้พูดขึ้นว่าตาของฉันพัฒนามากไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว ตารูปแบบที่หนึ่งของฉันเด่นด้านการผลิต ส่วนตารูปแบบที่สองเด่นไปทางด้านความรุนแรงเวท ตารูปแบบที่สามเด่นไปทางความถี่ในการปล่อยพลังเวท การที่ฉันจะแข็งแกร่งกว่านี้ได้ คือการครอบครองตารูปแบบที่สี่ซึ่งเด่นทางด้านการต่อสู้ด้วยเวทมนต์แต่ตาเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิดไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะแบบนั้นเขาจึงได้ตัดสินใจใช้เวทมนต์สุดท้ายเพื่อที่จะไปเกิดใหม่ หลังจากที่พระเอกได้เกิดใหม่มาพร้อมกับตารูปแบบที่สี่นั้น ตอนนี้เขาก็ได้มีอายุ สิบสอง ปีแล้วนะครับ พระเอกมีชื่อว่ามาเทียส พอมาเทียสอายุได้ สิบสอง ปี เขาก็เดินทางไปที่เมืองหลวงเพื่อที่จะไปสอบเข้าโรงเรียน ในช่วงที่กำลังเดินทางอยู่นั้น คนขับรถม้าก็ได้พูดกับมาเทียสว่ารีบร้อนไปก็ไม่ดีนะครับ แม้ว่าที่บ้านเกิดจะแข็งแกร่งขนาดไหน แต่ตาของคุณนี่มันจู่ๆมาเทียสก็สัมผัสได้ว่ามี monster กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ มาเทียสเลยเตือนคนขับรถม้าไปว่ามี monster กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ ตัวค่อนข้างใหญ่เลยแหละ อาจจะใหญ่กว่ารถม้านี่หลายเท่าเลย คนขับรถม้าก็ขำแล้วพูดว่าพูดมุกตลกเก่งดีนะครับ ถ้าขนาดนั้นมัน monster ระดับภัยพิบัติแล้วนะครับ แต่ทันใดนั้น monster ที่มาเทียสสัมผัสถึงก็โผล่ออกมาต่อหน้าจริงๆ มาเทียสได้กระโดดออกไปจัดการ monster ตัวนั้นได้ในพริบตาเดียวทำให้คนขับรถม้าตกใจเป็นอย่างมาก แล้วหลังจากนั้นมาเทียสก็ได้เดินทางไปถึงเมืองหลวงเป็นที่เรียบร้อย เขาก็ได้เดินทางมาถึงร้านตีดาบ พอมาเทียสเข้ามาในร้านตีดาบก็มีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังคุยกับช่างตีดาบอยู่ เธอได้ขอร้องให้ช่างตีดาบตีดาบเล่มใหม่ให้กับเพื่อนของเธอ โดยที่เธอจะให้ตีดาบขึ้นมาใหม่นั้น คือดาบเวท ช่างตีดาบบอกเธอว่าไม่ไหวหรอก แต่หญิงสาวก็ยังคงขอร้องอยู่ ขอร้องละค่ะ พรุ่งนี้มีสอบเข้านะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนหนูเขา ช่างตีดาบก็ได้ตอบว่าถ้าเธอรีบขนาดนั้นไปหาร้านอื่นตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่านะ แล้วดาบเวทน่ะไม่ใช่สิ่งที่คนคนเดียวจะตีขึ้นมาได้นะ หญิงสาวเลยบอกช่างตีดาบไปว่าที่นี่คือร้านสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วดาบร้านนี้ใช้ไม่ได้เหรอ ดาบยาวประมาณนี้ แล้วเป็นดาบที่เด็กผู้หญิงฟันได้ด้วยมือข้างเดียวได้ ช่างตีดาบเลยบอกเธอว่าถ้าดาบแบบนั้นก็ต้องมีการ enchant เวท พอมาเทียสได้ยินแบบนั้นก็เลยพูดขึ้นว่าผมทำได้นะ enchant เวทก็จริงอยู่ที่ตารูปแบบที่สี่นี้มันไม่เหมาะกับ enchant เวทแต่ถ้าตีดาบเวทแค่นั้นแล้วก็ช่างตีดาบก็เลยพูดขึ้นว่าอะไรกันตาอัปยศหรอกเลยถ้างั้นก็ยิ่งไม่ไหวเข้าไปใหญ่ หญิงสาวเธอก็ได้พูดขึ้นว่างั้นขอสั่งดาบใหม่เลยค่ะ ฉันจะขอเดิมพันกับเขาคนนี้ดู ฉันรู้สึกว่าเขาทำได้แน่ หลังจากที่หญิงสาวได้สั่งดาบใหม่ไปนั้น พวกเขาทั้งสองคนก็ได้มาแนะนำตัวกัน หญิงสาวก็ได้แนะนำตัวกับมาเทียสว่าฉันชื่อว่าอันมา อันมาเลฟซิอุสแล้วมาเทียสก็ได้แนะนำตัวกลับไปว่าฉันชื่อมาเทียสมาเทียสฮิลเดสไฮเมอร์หรือจะเรียกมาร์ตี้ก็ได้นะจากนั้นอันมาก็ได้จับมือมาเทียสแล้วพูดขึ้นว่ายินดีที่ได้รู้จักมาร์ตี้คุงมันก็เลยทำให้มาเทียสเขินจนหน้าแดงเลยแล้วก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านเธอนั้นมีชื่อว่าลูลิลูลิก็คือเพื่อนของอันมานะฮะพอมาเทียสได้เห็นลูลินั้นมาเทียสก็ได้คิดในใจว่าน่ารักอะมาเทียสก็ทำตัวไม่ถูกแล้วลุกขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วพูดว่าผมชื่อมาเทียสฮิลเดสไฮเมอร์ครับลูลิเธอก็ได้ตกใจเล็กน้อยมาเทียสก็ได้คิดในใจว่าการแนะนำตัวเมื่อกี้มันทำให้รู้สึกแย่งั้นเหรอก็คนมันไม่มีเพื่อนมาก่อนนี่นะหลังจากนั้นลูลิก็ได้แนะนำตัวกลับพร้อมกับท่าทีที่เขินอายฉันชื่อว่าลูลิไม่มีทั้งคู่มั่นและก็แฟนค่ะมาเทียสได้คิดในใจว่าหรือว่าการบอกว่าไม่มีแฟนจะมีความหมายแฝงที่เราไม่รู้จักกันนะหลังจากนั้นช่างตีดาบก็ตีดาบใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วมาเทียสก็ได้ enchant ลงบนดาบอย่างรวดเร็วทุกคนก็ตกใจเป็นอย่างมากไม่คิดว่าจะทำได้เร็วขนาดนั้นจนช่างตีดาบไม่เชื่อว่าทำสำเร็จจริงๆลูลิเธอก็ได้ทำการทดลองดูว่ามาเทียสได้ enchant ลงบนดาบจริงๆหรือไม่เธอแค่วางดาบลงบนโต๊ะเบาๆโต๊ะถึงกับแบ่งออกเป็นสองส่วนเลยทั้งสามคนก็ได้ตกใจเป็นอย่างมากลูลิเธอก็ได้พูดขึ้นว่าดาบเล่มนี้ถูก enchant แล้วค่ะช่างตีดาบก็ได้แต่สงสัยเพียงไม่กี่วินาทีใช้มายากลแบบไหนกันมาเทียสก็ได้ตอบว่าแค่ enchant แบบปกติเองนะช่างตีดาบได้ลองคิดดูว่าการ enchant ด้วยเวลาแค่นั้นมันเป็นไปไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ร่ายเวทด้วยเพราะดาบที่ฉันตีขึ้นมาถ้าเอามาสลับไปฉันก็จะรู้ทันทีจากทั้งหมดสรุปได้ว่าเจ้าหนูมาเป็น enchanter ดูไหมมาเทียสก็ได้ปฏิเสธไปอย่างรวดเร็วภาพก็ได้ตัดไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งเป็นโรงเรียนที่มาเทียสมาสอบเข้าเรียนนั่นเองนะครับมาเทียสก็ได้มาเจอลูลิกับอันมาที่โรงเรียนนี้ด้วยลูลิเธอก็ได้เข้าสอบลูลิได้เอาชนะผู้คุมสอบอย่างง่ายดายโดยที่เธอตัดดาบของผู้คุมสอบจนขาดครึ่งทำเอาผู้คุมสอบเหวอไปเลยรอบต่อมามาเทียสก็ได้เข้าสอบแต่คู่ต่อสู้ของมาเทียสนั้นเขาเป็นถึงหัวหน้ากองอัศวินเขาอยากจะลองทดสอบกับมาเทียสดูเพราะเขาเห็นว่าคนที่ enchant ดาบได้นั้นไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆและหัวหน้ากองอัศวินก็ได้รู้จักกับพ่อของมาเทียสด้วยหัวหน้ากองอัศวินก็ได้บอกกับมาเทียสไปว่าถ้าเธอทำได้ดีเธอจะสอบผ่านได้โดยไม่ต้องสนเรื่องอื่นเลยหลังจากนั้นการทดสอบก็ได้เริ่มขึ้นพอเริ่มขึ้นมาเทียสก็สัมผัสได้ว่าการวางท่ามีแต่ช่องว่างตั้งใจจะออมมือให้กันสินะดูถูกกันมากไปแล้วมาเทียสก็ได้พุ่งตัวเข้าไปหาหัวหน้ากองอัศวินอย่างรวดเร็วแล้วรับดาบของหัวหน้ากองอัศวินไว้ได้แล้วทั้งสองคนก็ได้เข้าปะทะกันทำเอาผู้คุมสอบที่อยู่ข้างสนามทำหน้าเหวอกันไปเลยแล้วหัวหน้ากองอัศวินก็ได้ขอยอมแพ้ต่อไปเป็นการทดสอบเวทมนต์โดยใช้เวทมนต์ Fire Arrow โจมตีไปที่เป้าทั้งห้านี้ลูลิก็ได้ทดสอบเป็นคนแรกลูลิก็ได้ร่ายเวทพลังที่อยู่ในร่างกายของข้าจงแปรเปลี่ยนเป็นลูกศรเพลิงและพุ่งทะลุศัตรูตรงหน้าข้าพอมาเทียสได้เห็นการร่ายเวทของลูลิก็รู้สึกแปลกใจ นึกว่าผู้คนจะเลิกใช้เวทไล่กันไปหมดแล้ว ทุกคนก็ต่างพากันชื่นชมลูลิมาเทียสก็ได้คิดว่าตรารูปแบบที่หนึ่งเข้ากับการไล่เวทได้ดี หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือตาเกียรติยศถูกมองว่าเหมาะกับการต่อสู้จริงมากที่สุดกับการตรารูปแบบที่สี่นั้นมาเทียสก็ได้ถามผู้คุมสอบว่าสามารถใช้อย่างอื่นนอกจากไฟแอโร่ได้ไหมครับผู้คุมสอบก็ได้ตอบว่าก็ไม่ได้ห้ามหรอกนะแต่มันเป็นเวทขั้นพื้นฐานที่สุดนะถึงเป็นตาอัปยศแต่ถ้าได้คะแนนจากส่วนอื่นดีก็อาจจะสอบผ่านก็ได้นะจากนั้นมาเทียสก็ได้บอกผู้คุมสอบไปว่าอาจารย์ครับช่วยถอยไปอีกสักหน่อยได้ไหมครับมาเทียสก็ได้ใช้วงเวททุกคนก็ต่างพากันตกใจที่มาเทียสเนี่ยเรียกวงเวทโดยไม่ไล่อะไรเลยมาเทียสก็ได้คิดในใจว่าการที่เวทไร้บทไล่ถูกลบเลือนตารูปแบบที่สี่กลายเป็นตราอัปยศมันคือสามัญสำนึกของยุคนี้สินะแล้วมาเทียสก็ได้ยิงเวทออกไปเวทของมาเทียสนั้นรุนแรงมากจนสนามกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่เลยทีเดียวเช้าวันต่อมามาเทียสก็ได้แต่งตัวเพื่อที่จะไปโรงเรียนเขาก็ได้เดินไปเจอลูลิและอันมามาเทียสก็ได้มองไปที่ลูลิแล้วพูดในใจว่าชุดนักเรียนน่ารักจังอันมาเธอก็เลยแซวไปว่าเป็นอะไรไปสองคนเนี้ยทั้งสองคนก็เลยเขินกันใหญ่เลยและวันนี้ก็เป็นวันปฐมนิเทศอาจารย์ใหญ่ก็ได้มาทักทายนักเรียนในวันปฐมนิเทศหลังจากที่อาจารย์ใหญ่ทักทายนักเรียนเสร็จเขาก็ได้เรียกมาเทียสให้ไปพบที่ห้องหลังจากที่มาเทียสได้ไปถึงห้องอาจารย์ใหญ่นั้นเขาก็ได้ยืนอยู่หน้าห้องของอาจารย์ใหญ่มาเทียสก็ได้คิดเองเออเองไปเรื่อยว่าเขาจะโดนไล่ออกแต่วันแรกเลยงั้นเหรออาจารย์ใหญ่ที่เดินมาข้างหลังก็ได้บอกให้มาเทียสรีบเข้าไปในห้องได้แล้วมาเทียสเธอล้มหัวหน้ากองอัศวินได้และใช้เวทไร้บทไล่ในการสอบเวทได้อย่างไม่ยากเย็นถึงจะเป็นลูกของคาสโทรแต่การที่มีความสามารถขนาดนี้ด้วยอายุแค่นี้คงจะมีเหตุผลพิเศษอยู่สินะทางเราไม่ต้องการซักไซเรื่องนั้นแต่ต้องการความร่วมมือจากเธออาจารย์ใหญ่อยากให้มาเทียสสอนเวทมนต์ไร้บทไล่ให้กับพวกเขาผู้ที่ใช้ได้ในประเทศนี้อาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำที่วิทยาลัยที่สองได้มีการวิจัยเพื่อฟื้นฟูเวทไร้บทไล่เพื่อที่จะสอนเหล่านักเรียนอยู่หรอกนะแต่มีบางสิ่งขัดขวางอยู่นั่นก็คือวิทยาลัยหลวงลำดับที่หนึ่งการสอนในวิทยาลัยที่หนึ่งต้องถูกควบคุมโดยเหล่าขุนนางเพราะวิทยาลัยมีผลงานพวกเราต้องทำตามการสอนนั้นอย่างเลี่ยงไม่ได้เวทไร้บทไล่ยังไม่ถูกยอมรับการมีตัวตนถ้าหากจะทำให้ถูกยอมรับต้องให้นักเรียนที่ได้รับเลือกต่อสู้ในงานประลองและให้ยอมรับพลังของเวทไร้บทไล่เท่านั้นมาเทียสก็ได้ถามอาจารย์ใหญ่ไปว่าหรือว่านั่นคือสิ่งที่ต้องการให้ผมร่วมมืองั้นเหรอมาเทียสก็ได้ตอบตกลงและเช้าวันต่อมาอาจารย์ก็ได้มาสอนเวทไร้บทไล่พวกนักเรียนต่างพากันตกใจว่ามีเวทแบบนั้นด้วยเหรออาจารย์ก็ได้บอกว่าวันนี้จะมีครูพิเศษมาสอนให้และครูพิเศษคนนั้นก็คือมาเทียสหลังจากนั้นมาเทียสก็ได้โชว์เวทไร้บทไล่ให้ทุกคนได้ดูตอนนี้ไม่ได้มีเพียงแค่มาเทียสที่ใช้ได้เพราะอาจารย์อีกคนก็สามารถใช้ได้เช่นกันขนาดคนที่ใช้เวทไม่ได้เลยแบบฉันพอมาเทียสสอนถึงวิธีการใช้แค่วันเดียวก็ทำได้หลังจากนั้นอาจารย์ก็ได้ให้ทุกคนลองฝึกกันดูอันมาเธอก็ทำได้สำเร็จแล้วเธอก็มาโชว์ให้มาเทียสได้ดูด้วยเป็นไงบ้างเวทของฉันส่วนทางของลูลินั้นก็พอจะจับทางได้แล้วแต่ยังติดนิสัยกับเวทบทไล่อยู่ ในขณะที่เธอกำลังจับทางได้นั้น พลังเวทของเธอก็ได้หมดลง แล้วพอหันไปทางนักเรียนคนอื่นๆ ทุกคนก็เริ่มทำได้กันหมดแล้ว มันก็เลยทำให้มาเทียสสงสัยว่าสาเหตุการหายไปของเวทไร้บทไล่คืออะไรกันนะ หลังจากนั้นมาเทียสก็ได้ขอให้ลูลิยื่นมือมา เพื่อที่จะถ่ายทอดพลังเวทให้ จากนั้นเธอก็ใช้เวทไร้บทไล่ได้สำเร็จภาพก็ตัดมาที่หนึ่งเดือนต่อมา มาเทียสก็ได้สัมผัสถึงคนที่มีพลังเวทมากกว่าเขาตั้งสิบเท่า แต่มาเทียสก็รู้ได้ทันทีว่านั่นคือเผ่าปีศาจ เพราะเขารู้ว่ามนุษย์ในยุคนี้ไม่น่ามีคนมีพลังเวทมากขนาดนั้น พอมาเทียสได้เดินเข้ามาที่สนามประลอง พวกโรงเรียนที่หนึ่งก็ได้หัวเราะและดูถูกมาเทียสตาอัปยศมาแค่คนเดียวเนี่ยนะ พรรคพวกหายไปไหนกันหมดแล้ว คนอื่นๆกลัวจะหนีไปแล้วเหรอ เจ้าตาอัปยศจงล้มลงแทบเท้าผู้ได้รับพรแห่งเวทมนต์ท่านเดบิลิสผู้นี้ ส่วนทางด้านของอาจารย์โรงเรียนที่หนึ่งก็ได้ดูถูกมาเทียสเช่นกัน เท่านี้ก็ชนะรวด หกสิบห้า ครั้งสินนะ พอมาเทียสยืนอยู่ต่อหน้าพวกนักเรียนโรงเรียนที่หนึ่งเขาก็สัมผัสได้ว่าเจ้านี่มันไม่ใช่มนุษย์มันคือปีศาจแค่ใช้เวทปลอมตัวรูปลักษณ์ภายนอกอยู่ ตรานั่นก็เพื่อให้กลมกลืนกับมนุษย์เท่านั้น ทันทีที่การประลองเริ่มขึ้น ทางโรงเรียนที่หนึ่งก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีมาเทียสทางโรงเรียนที่หนึ่งยังไม่ทันได้ร่ายเวทมาเทียสก็ได้เก็บไปสองคนอย่างรวดเร็ว แต่เจ้าปีศาจยังป้องกันได้ เจ้าปีศาจกำลังจะโจมตีกลับโดยใช้พลังไฟ แต่ดันลืมไล่ก่อนเวททำงานซะงั้นทำเอาฝ่ายอาจารย์โรงเรียนที่หนึ่งตกใจว่าทำไมเวททำงานตั้งแต่ก่อนไล่มาเทียสก็ได้พุ่งเข้าไปหาเจ้าปีศาจเพื่อโจมตี แต่มันก็หลบการโจมตีของมาเทียสได้ มาเทียสก็เริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่ทำให้เวทมนต์ไร้บทไล่หายสาบสูญไปนั้นคือพวกปีศาจสำหรับเผ่าปีศาจแล้วเวทมนต์ของมนุษย์ยิ่งอ่อนแอยิ่งดี เพราะงั้นจึงแฝงตัวเข้ามาในโรงเรียนที่หนึ่งไปสร้างความเชื่อผิดๆว่าตาที่สี่คือตาอัปยศด้วยสินะ มาเทียสก็ได้ใช้วงเวทที่ดาบแล้วฟันไปที่ปีศาจจนปีศาจมันได้เผยร่างจริงออกมาทำลายเวทอย่างนั้นเหรอ ไม่น่าเชื่อ พวกเด็กนักเรียนโรงเรียนที่หนึ่งและอาจารย์ต่างพากันตกใจ ไม่น่าเชื่อเดบิลิสคือเผ่าปีศาจงั้นเหรอ อาจารย์ใหญ่โรงเรียนที่สองได้สั่งให้ติดต่อไปที่วังหลวง แล้วบอกนักเรียนให้รีบไปหลบในที่ปลอดภัย มาเทียสก็ได้ถามเจ้าปีศาจไปว่าเอาละจะทำยังไงดีล่ะ พอเจ้าปีศาจได้ยินอย่างนั้นมันก็โกรธมาก มันก็โจมตีใส่มาเทียสแต่มาเทียสสามารถป้องกันได้ จู่ๆมาเทียสก็คิดขึ้นได้ว่า เวลาที่พวกปีศาจจะถอนตัวมันจะใช้เหินเวหา ใช้เวลาในการกางปีกแล้วพุ่งขึ้นไปประมาณหนึ่งวินาทีครึ่ง enchant ใช้เวลา ศูนย์จุดแปด วินาทีเหลืออีก ศูนย์จุดเจ็ด วินาที แค่นี้ของกล้วยๆมาเทียสก็ได้พุ่งเข้าไปจัดการเจ้าปีศาจลงจนได้ ไม่น่าเชื่อว่าเผ่าปีศาจจะแฝงตัวเข้ามาในโรงเรียน ในเมื่อตัวฉันในชาติที่แล้ว จอมปราชญ์ไกอาร์ตไล่ต้อนจนสูญสิ้นไปหมดแล้วแท้ๆดูเหมือนว่าสถานการณ์ของโลกในตอนนี้จะมีอะไรแอบแฝงอยู่สินะ แล้วภาพก็ได้ย้อนไปตอนที่มาเทียสได้กลับมาเกิดใหม่ ตัวผมตัดสินใจมาเกิดใหม่เพื่อพลังที่มากยิ่งกว่าเดิมนั้น ในยุคหลังจากนั้นหลายพันปี ได้เกิดเป็นมาเทียสบุตรชายคนที่สามในบ้านฮิลเดสไฮเมอร์ สิ่งที่เฝ้ารอผมหลังจากทวงคืนความทรงจำจากชาติก่อนมาจนครบนั้น คือโลกที่ปฏิบัติกับตาที่แข็งแกร่งที่สุดนั้น เป็นตาที่อ่อนแอที่สุด และวิทยาการเวทมนต์กลับล้าหลังลง หลังจากที่มาเทียสจัดการปีศาจลงได้นั้น ลูลิก็ได้วิ่งเข้ามากอดมาเทียสด้วยความเป็นห่วง อันมาก็ได้แซวลูลิไปว่า นี่ลูลิรู้ไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่ ลูลิก็ได้รู้สึกตัว ทั้งสองคนก็ได้ทำท่าทีเขินกันใหญ่เลย แล้วภาพก็ตัดไปที่วังหลวง มาเทียสก็ได้รับเชิญให้มาเข้าเฝ้าฝ่าบาท ฝ่าบาทได้เชิญให้มาเทียสมานั้น ก็เพื่อที่จะขอบคุณที่มาเทียสจัดการปีศาจลงได้ ขอบคุณที่ช่วยจัดการเผ่าปีศาจในครั้งนี้ ปกติจะมีการเชิดชูเกียรติอย่างยิ่งใหญ่ โดยมอบที่ดินให้กับเจ้า มาเทียสก็รู้สึกไม่อยากได้ที่ดิน มาเทียสเลยพูดในใจว่ามาเกิดใหม่เพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้นแท้ๆ ถ้าต้องมาบริหารที่ดินอีกก็เสียเวลาเปล่านะสิ มาเทียสเลยได้ขอรางวัลเป็นอย่างอื่น งั้นดาบเวทล่ะ เป็นไง ก่อนหน้านี้มีการส่งดาบเวท enchant ซ้อนสองเข้ามาน่ะ จากช่างตีดาบที่ขายดาบเล่มนั้นเล่ามา ดูเหมือนว่ามีเด็กที่เดินทางผ่านมาเป็นคน enchant ดาบเล่มนั้นน่ะ มาเทียสก็รู้ได้ทันทีว่าดาบเวทที่ฝ่าบาทพูดถึงนั้น เป็นดาบที่ตนเองสร้างขึ้นมานั่นเอง ฝ่าบาทเห็นว่ามาเทียสไม่อยากได้ ฝ่าบาทเลยถามมาเทียสว่ามีสิ่งที่ต้องการนอกจากนี้ไหม มาเทียสเลยได้ขอฝ่าบาทไปว่า ถ้างั้นผมขอสิทธิ์ในการเข้าใช้ทรัพยากรใน dungeon ทั่วประเทศได้ไหมครับ ฝ่าบาทเลยพูดขึ้นว่าทรัพยากรใน dungeon งั้นเหรอ นั่นหมายถึงแร่ที่ได้จากการขุดและพวก monster งั้นเหรอ มาเทียสก็ได้ตอบว่าใช่ครับ แน่นอนครับว่าไม่ได้ต้องการครอบครองเพียงผู้เดียว แล้วมาเทียสก็ได้พูดในใจว่า dungeon เป็นเหมืองแร่ที่มีค่ามากกว่าเหมืองทองคำถือเป็นสิทธิ์ในการเข้าครอบครองทรัพยากรที่มีค่ามาก ชาติที่แล้วเพื่อที่จะได้ครอบครองวัตถุดิบจาก monster และแร่เวทประเทศต่างๆ ได้มีการแข่งแย่งกันครอบครอง dungeon เลยทีเดียว แต่ในยุคนี้วิทยาการเวทมนต์ล้าหลังมาก คงไม่รู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของ dungeon หรอกฝ่าบาทก็ได้ตอบตกลง หลังจากจบเรื่องรางวัลตอบแทนนั้นฝ่าบาทก็ได้ถามความคิดเห็นของมาเทียสที่จริงแล้วผู้ได้รับพรแห่งเวทมนต์สี่คนในประเทศนี้มีข่าวแจ้งเข้ามาว่าได้หายตัวไป ในนั้นมีประธานสมาคมเวทมนต์คนก่อนเอลฮันคนนั้นด้วย หากย้อนประวัติกลับไปผู้ได้รับพรแห่งเวทมนต์เริ่มปรากฏตัวเมื่อหลายร้อยปีก่อน นั่นจึงหมายความว่าเผ่าปีศาจได้แฝงตัวเข้ามาในประเทศนี้ตั้งแต่หลายร้อยปีก่อนแล้ว มาเทียสได้คิดว่าตัวเองในชาติก่อนไล่ล่าเผ่าปีศาจจนเกือบสูญสิ้นแล้ว แต่ว่าหลังจากมาเกิดใหม่นั้น พวกที่เหลือรอดจำนวนน้อยนิดได้แฝงตัวเข้ามาในสังคมมนุษย์และเผยแพร่ความรู้ทางเวทมนต์แบบผิดๆใช้เวลาอย่างยาวนาน จนทำให้ความสามารถของมนุษย์ตกต่ำลงฝ่าบาทเลยพูดขึ้นว่าเป็นเพราะเจ้ามาเทียสเจ้าทำให้เผ่าปีศาจออกไปจากประเทศนี้ ประเทศจึงสงบสุขได้ มาเทียสก็ได้บอกฝ่าบาทว่าผิดแล้วครับฝ่าบาทตอนนี้สถานการณ์อยู่ในขั้นวิกฤตครับข้อเท็จจริงที่ผู้ได้รับพรแห่งเวทมนต์เป็นเผ่าปีศาจถูกเปิดโปงและพวกมันหายตัวไปจนหมดนั้น หมายความว่าเจ้าพวกนั้นไม่จำเป็นต้องทำการปกปิดอีกต่อไปแล้ว เผ่าปีศาจอาจจะทำการรวบรวมกำลังทั้งหมดในการทำลายประเทศนี้ครับแต่ว่าเผ่าปีศาจนั้นไม่ถนัดในการร่วมกันทำอะไรเป็นกลุ่ม หากมีการรวบรวมกำลังเข้ามาโจมตีแล้วแล้วก็คงจะใช้เวลาประมาณ สาม เดือนครับมาเทียสก็ได้เสนอแผนให้สร้างเขตแดนเวทหากมีความร่วมมือจากนักเรียนในวิทยาลัยที่สองก็จะเตรียมได้ภายในหนึ่งเดือนครับในระหว่างนั้นผมก็จะทำการสอนเวทไร้บทไล่ต่อด้วยครับฝ่าบาทก็ได้พูดว่าไม่มีเรื่องที่พวกข้าสามารถทำได้ข้าเชื่อในตัวเจ้าที่จัดการเผ่าปีศาจลงได้ข้าขอฝากให้เจ้าเตรียมการขับไล่เผ่าปีศาจด้วย หลังจากนั้นภาพก็ตัดไปที่คลังเก็บสมบัติมาเทียสได้มาหาของที่จำเป็นต่อการสร้างเขตแดนเวทมาเทียสที่กำลังเดินหาของอยู่นั้นเขาก็ได้เจอกับดาบเวทที่ตนเองสร้างขึ้นมาในชาติที่แล้วเป็นของทดลองที่สร้างตอนติดใจ การสร้างดาบเวทมาเทียสก็ได้ขอดาบและสร้อยคอที่เขาสร้างขึ้นเมื่อชาติก่อนเช่นกันเขาคิดว่ามันเหมาะกับตัวเขาในตอนนี้มากแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่โรงเรียนพวกนักเรียนกำลังฝึกซ้อมกันอยู่ลูลิและอันมาก็ได้มาหามาเทียสลูลิก็ได้ถามมาเทียสว่าจะสร้างเขตแดนเวทป้องกันเมืองหลวงสินะมาเทียสก็ได้ตอบว่าใช่แล้วหลังจากนี้จะลงไปเก็บวัตถุดิบสร้างเขตแดนเวทจาก dungeon นะลูลิและอันมาก็ตกใจและถามว่า dungeon งั้นหรอจะไปตอนนี้เลยเหรอคะแล้วมาเทียสก็ได้ชวนลูลิและอันมาเข้าร่วมปาร์ตี้กับเขาแต่ทั้งสองคนก็กลัวว่าจะไปเป็นตัวถ่วงของมาเทียสอันมาก็ได้พูดว่าฉันก็อยากจะแข็งแกร่งขึ้นอยู่นะแต่ไม่ถนัดดาบเท่าไหร่เลยลูลิก็ได้ถามอันมาว่าอันมาจริงๆแล้วเธอถนัดธนูใช่ไหมล่ะอันมาก็ได้ตอบใช่ธนูมันมีประโยชน์ก็จริงแต่เพราะไม่เข้ากับเวทมนต์เลยถูกมองว่าไม่เหมาะกับการต่อสู้นะมาเทียสก็เลยบอกว่าธนูก็ใช้คู่กับเวทได้แล้วมาเทียสก็ได้แสดงให้อันมาดูเมื่อกี้เป็นการเสริมเวทลงไปเท่านั้นน่ะถ้าอันมาตอนนี้ทำได้แน่ๆเลยล่ะแล้วตาพญาของอันมาน่ะเข้ากันได้ดีกับธนูที่สุดนะลูลิก็ได้ถามมาเทียสว่าเมื่อกี้คือการ enchant เวทงั้นหรอคะมาเทียสเลยตอบว่าใช่แล้วเป็นการ enchant เวทลงบนลูกธนูถือเป็นการ enchant ชนิดหนึ่งน่ะลูลิสนใจการ enchant เวทเป็นอย่างมากถ้าฉัน enchant ได้แล้วก็ไม่ต้องต่อสู้ก็ได้ค่ะมาเทียสก็เลยพูดว่าตาเกียรติยศของลูลิเดิมทีแล้วไม่เหมาะกับการต่อสู้แต่เหมาะกับการ enchant มากกว่านะพอลูลิได้ยินแบบนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมากเธอก็ได้ขอให้มาเทียสช่วยสอนการ enchant ให้กับเธอมาเทียสได้พูดในใจว่าไม่น่าเชื่อจะดีใจกับตาเกียรติยศที่ผมอุตส่าห์เกิดใหม่เพื่อทิ้งมันไปนะแต่ว่าเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วตารูปแบบที่สี่ซึ่งเด่นทางด้านต่อสู้ระยะประชิดแบบผมจะเป็นคนรับแนวหน้าเองอันมารับทำการโจมตีระยะไกลและมีผู้ตารูปแบบที่หนึ่งอย่างลูลิเป็นคนคอย support เป็นปาร์ตี้ที่สมดุลดีนะแล้วทั้งสามคนก็ได้มาที่ dungeon พอทั้งสามคนเข้ามาใน dungeon มาเทียสก็ได้พูดว่าชั้นนี้ไม่น่ามี monster ระดับสูงหรอกนะมาเทียสก็ได้จับ monster มาให้ลูลิและอันมาดูทั้งสองคนก็ได้ตกใจเป็นอย่างมากขอโทษที่ทำให้ตกใจนะว่าจะลองใช้เจ้านี่ซ้อมดูนะอันมาลองโจมตีเจ้านี่ด้วยธนูดูสิแล้วอันมาก็ลองยิงดูเธอก็ได้ทำการ enchant ลงบนลูกธนูได้สำเร็จมาเทียสเลยบอกเธอว่านี่แค่เพิ่งเริ่มนะอันมาต่อไปดึงค้างไว้แล้วค่อยยิงนะหลังจากปล่อยลูกธนูออกไปลองจินตนาการว่ามีด้ายเวทมนต์เชื่อมระหว่างตัวลูกธนูหลังยิงออกไปดูนะให้มีความรู้สึกว่าจับปลายลูกธนูไว้นะอันมาก็ลองยิงอีกรอบพอยิงออกไปเธอก็ตกใจที่ทิศทางของลูกธนูมันสามารถเลี้ยวไปโจมตีเองได้มาเทียสได้บอกเธอว่านี่คือการ enchant เพื่อเปลี่ยนทิศทางไงล่ะลองฝึกซ้อมเทคนิคนี้แล้วยิง monster นี้ให้โดนสองตัวพร้อมกันดูนะแล้วอันมาก็เดินตามหา monster เพื่อฝึกซ้อมตามที่มาเทียสได้บอกส่วนลูลินั้นมาเทียสก็ได้สอนให้สร้างอาวุธด้วยตนเองก่อนก่อนที่จะฝึก enchant เวทมาเทียสก็ได้อธิบายและแสดงให้ลูลิได้ดูจากนั้นเธอก็ทำได้สำเร็จอย่างรวดเร็วแล้วมาเทียสก็ได้ชมลูลิว่าแค่ครั้งแรกก็ทำได้ดีเลยนะเธอก็ได้ยิ้มออกมามาเทียสเลยพูดในใจว่ายิ้มได้น่ารักจังจากนั้นภาพก็ตัดไปที่อันมาเธอฝึกซ้อมตามที่มาเทียสบอกได้ดีขึ้นมากแล้วเธอก็ได้กลับมาหามาเทียสและลูลิพอเดินกลับมาถึงลูลิก็ได้สร้างอุปกรณ์สวมใส่ให้กับเธอหลังจากนั้น มาเทียสก็ได้บอกว่าเอาละวันนี้ไปให้ถึงชั้นที่สิบกันเถอะทั้งอันมาและลูริต้องไหวอยู่แล้วเพื่อทดสอบความสามารถของทั้งคู่เราไปกันเถอะพอลงมาชั้นที่ลึกกว่าเดิมพวกเขาก็ได้เจอกับ monster ลูริก็ได้ใช้เวทไฟแต่ monster นั้นกลับไม่เป็นอะไรเลยอันมาก็ได้ขอจัดการเองเธอก็จัดการได้หมดในทีเดียวเลยพอจัดการ monster ได้เรื่อยๆทั้งคู่ก็เริ่มชินกับการต่อสู้แล้วมาเทียสได้พูดขึ้นในใจว่ารวบรวมพลังเวทจากการกำจัด monster แล้วแปลเปลี่ยนเป็นค่าประสบการณ์ของพวกเราสมแล้วกับตัวเราในชาติก่อนแล้ว monster ก็ได้โผล่ออกมามาเทียสก็ได้บอกให้ลูริและอันมาระวังตัวคิลเลอร์ด็อกมันคนละชั้นกับ monster ที่ผ่านมาเลยนะแล้วคิลเลอร์ด็อกก็พุ่งเข้ามาโจมตีลูริและอันมาแล้วพวกเธอทั้งสองคนก็ได้ช่วยกันจัดการคิลเลอร์ด็อกลงจนได้มาเทียสก็ได้ชมทั้งคู่ว่ายอดเยี่ยมไปเลยนะทั้งคู่การหลอกล่อด้วยธนูของอันมาก็ยอดเยี่ยมและ support ของลูริก็วิเศษไปเลยนะเอาละถ้าเป็นที่นี่คงไม่มี monster สักพักนะมาเทียสก็ได้กางวงเวทเพื่อใช้เป็นที่ตั้งแคมป์เขาก็ได้บอกทั้งคู่ให้พักผ่อนกันไปก่อนเพราะมาเทียสจะลงไปที่ชั้นลึกกว่านี้เพราะเขาก็อยากจะทดสอบความสามารถของตัวเองในตอนนี้ด้วยอันมาก็ได้ถามมาเทียสว่าแล้วจะไปถึงชั้นไหนหรอประมาณชั้นที่ยี่สิบห้าละมั้งอันมาก็ตกใจแล้วพูดว่า dungeon นี้มันสำรวจถึงแค่ชั้นที่ยี่สิบสามเองนะแล้วยังสำรวจด้วยกลุ่มปาร์ตี้ในตำนานที่ได้รับพรจากเทพแห่งเวทมนต์ไกอาร์ตด้วยสามสิบคนเองนะมาเทียสก็ได้พูดในใจว่าเมื่อกี้เธอพูดว่าเทพแห่งเวทมนต์ไกอาร์ตงั้นหรอคงบังเอิญสินะแล้วมาเทียสก็ได้ลงมาเจอกับ monster แต่เขาเห็นว่าเป็นคู่มือกับ monster กระจอกกระจอกก็มีแต่เสียพลังเวทไปเปล่าๆมาเทียสก็เลยจะลงไปให้ลึกกว่านี้พอมาเทียสลงมาถึงเขาก็สัมผัสถึงอะไรบางอย่างได้เขาคิดว่าน่าจะเป็นบอสประจำชั้นแน่เขาก็ไม่รอช้ารีบกระโดดลงไปเพื่อที่จะไปสู้กับมันพอกระโดดลงมาก็ได้เจอกับ monster ที่อยู่ข้างล่างมาเทียสก็ได้จัดการไปก่อนหนึ่งตัวอย่างง่ายดายจากนั้น monster ก็โผล่ออกมาต่อหน้ามาเทียสเต็มไปหมดแล้วมาเทียสก็ได้จัดการหมดภายในทีเดียวจากนั้นอาร์คเซอร์เพนบอสประจำชั้นก็โผล่ออกมามันได้ทำการโจมตีใส่มาเทียสแต่มาเทียสสามารถหลบการโจมตีได้หากโดนการโจมตีของเจ้านี่ตัวผมในตอนนี้คงตายทันทีไม่ใช่แค่นั้นพิษของเจ้านี่กัดกร่อนพื้นดินและหากผ่านไปสักพักมันจะทำให้อากาศเป็นพิษสู้ยืดเยื้อไม่ดีแน่แต่หลังจากที่ได้ตารูปแบบที่สี่มาแล้วนี่ถือเป็นศัตรูที่สมน้ำสมเนื้อตัวแรกถึงจะสู้ได้ไม่นานแต่ขอสนุกหน่อยละแล้วมันก็ได้พุ่งเข้ามากินมาเทียสมาเทียสที่อยู่ในปากของอาร์คเซอร์เพนก็ได้ใช้เวทเพื่อระเบิดข้างในปากของมันจากนั้นมาเทียสก็ได้ enchant ลงไปที่ดาบของตัวเองพาเหล็กต้านกดเวทจู่โจมคูณสามแล้วมาเทียสก็พุ่งเข้าไปโจมตีแต่มันก็ยังไม่ได้ผลเขาก็ได้บดแร่เวทจนแตกแล้วทำการควบคุมทรายเหล่านี้ทั้งหมดมารวมไว้ที่ดาบและเสริมเวทแบบพิเศษแล้วก็พุ่งเข้าไปตัดหัวของอาร์คเซอร์เพนได้ในทีเดียวพวกลูลิและอันมาก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะแผ่นดินมันไหวแรงมากภาพก็ได้ตัดไปที่เผ่าปีศาจเจ้าตัวฝั่งซ้ายมันก็ได้ถามเพื่อนของมันว่าเอลฮันแกรู้สึกถึงพลังเวทมหึมานั้นไหมเอลฮันคนที่อยู่ฝั่งซ้ายก็ได้ตอบว่าคิดไปเองแหละน่า ในยุคนี้ไม่มีมนุษย์คนไหนทำได้ขนาดนั้นหรอกภาพก็ได้ตัดมาที่ลูลิและอันมา มาเทียสก็ได้กลับมาพอดี มาเทียสก็ได้เอาหัวของอาร์คเซอร์เพนให้กับลูลิและอันมาดู พอทั้งสองคนเห็นหัวของอาร์คเซอร์เพนก็กรี๊ดกันใหญ่เลย ก็ได้จบตอนที่หนึ่งและตอนที่สองไปแล้วนะครับผม ถ้าฟังเสียงของผมแล้วมันยังไม่ลื่นหูก็อย่าเพิ่งว่าผมนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาพากย์เนาะเสียงมันก็อาจจะยังไม่เข้าที่นะครับผม และนี่ก็คือเรื่องแรกที่ผมเอามาสปอยด้วยนั่นเองนะครับ การใช้เสียงและการใช้คำของผมเนี่ยมันยังไม่ลงตัวนะครับผมก็อย่าเพิ่งว่าผมเนาะถ้ามันเข้าที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะเห็นว่าเสียงผมมันจะดีขึ้นเองนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมใช้เสียงนี้ดีไหมเนี่ย <laughs> แล้วเจอกันใหม่ฮะ